ในมุมมองของภาคอุตสาหกรรมนะคะจากสภาอุตสาหกรรมนะคะเดี๋ยวมองว่าตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นดัชนีนวัตกรรมของประเทศไทยที่ถูกทำจัดอันดับมานะคะคือมันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะประเทศไทยค่อนข้างจะมาถูกทางนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับนวัตกรรมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวว่าในอนาคตนะคะดัชนีนวัตกรรมของประเทศไทยแบบนี้ค่ะตัวเลขตัวนี้น่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเองนะคะเรามองว่านวัตกรรมนะคะมีเป็นปัจจัยสำคัญนะคะในการที่จะขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะคะโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเองอะค่ะเราก็วาง pillar หนึ่งเป็น pillar หลักนะคะก็คือตัวนวัตกรรมเลยนะคะจะขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมด้วยนวัตกรรมอย่างไรนะคะก็จะมีสถาบันนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมนะคะที่อยู่ภายใต้โครงสร้างของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนนวัตกรรมให้กับภาคอุตสาหกรรมนะคะภายใต้ธีม Industry Transformation นะคะก็คือเราจะ transform ภาคอุตสาหกรรมอย่างไรนะคะก็คือหนึ่งในปัจจัยหลักก็คือการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมนะคะสำหรับตอนนี้นะคะสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะก็มีการผลักดันนวัตกรรมนะคะก็คือมีการจัดตั้งมูลนิธิกองทุนนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมนะคะซึ่งเป็นมูลนิธิที่จะบริหารจัดการกองทุนนวัตกรรมนะคะซึ่งกองทุนนวัตกรรมนี้นะคะจะเป็นลักษณะในการ raise fund นะคะจากบริษัทใหญ่นะคะเข้ามานะคะแล้วก็มีการ matching fund กับภาครัฐนะคะในลักษณะ matching fund 1 ต่อ 1 นะคะโดยที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่ากองทุนนี้จะมีงบประมาณเข้ามาขับเคลื่อนทั้งหมด 2,000 ล้านบาทนะคะโดยที่งบประมาณตัวนี้นะคะจะใช้ในการที่จะให้ SME นะคะในการพัฒนาองค์กรโดยการพัฒนาทางด้านนวัตกรรมขององค์กรนะคะกองทุนนวัตกรรมค่ะก็จะบริหารงานโดยเอกชนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นกลไกใหม่นะคะที่ประเทศไทยยังไม่เคยดำเนินงานนะคะก็คือเป็นมูลนิธิกองทุนนวัตกรรมที่จัดตั้งขึ้นโดยเอกชนบริหารงานโดยเอกชนแต่ว่ามีการเชื่อมโยงแล้วก็ทำงานร่วมกับภาครัฐ ในมุมมองของสภาอุตสาหกรรมนะคะเราก็มองว่า NIA นะคะเป็นหน่วยงานที่สำคัญมากในการขับเคลื่อนนวัตกรรมนะคะแล้วก็เป็นหน่วยงานหลักที่ในการดึงนะคะพันธมิตรต่างๆและก็สามารถดึงภาคีที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งหมดนะคะในการพัฒนานวัตกรรมเนี่ยมาเป็นหน่วยงานหลักนะคะที่จะทำงานร่วมกันต่อไปแล้วก็ขับเคลื่อนนวัตกรรมของประเทศไทยต่อไปในอนาคต สำหรับโครงการ FTI Startup Connect นะคะเป็นโครงการที่ทางสภาอุตสาหกรรมนะคะร่วมมือกับทาง NIA หรือว่าสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะคะในการที่จะผลักดันส่งเสริมนะคะสตาร์ทอัพในลักษณะของ Tech Based Startup นะคะมา matching กับภาคอุตสาหกรรม นะคะในลักษณะของ B2B นะคะ Business to Business นะคะก็คือเป็นการนำ สตาร์ทอัพที่มี solution หรือว่ามี Service มี Product นะคะที่ตอบโจทย์ Pain Point ของภาคอุตสาหกรรมนะคะหรือตอบโจทย์ Need Demand ของภาคอุตสาหกรรมนะคะมา matching ให้2ฝ่ายนี้นะคะทั้งสตาร์ทอัพแล้วก็สมาชิกของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะได้เจอกันนะคะค่ะซึ่งลักษณะของการดำเนินงานนะคะตอนนี้อยู่ในระหว่างของการที่เราผ่านการสกรีนสตาร์ทอัพมาแล้วนะคะได้สตาร์ทอัพจำนวนหนึ่งนะคะที่เข้มแข็งนะคะเราพบว่าสตาร์ทอัพเหล่านี้มีความเข้มแข็งนะคะแล้วก็มี business model ที่เหมาะสมแล้วก็ตอบโจทย์กับภาคอุตสาหกรรมนะคะทั้งในตัว business model เองทั้งในระดับความพร้อมของนวัตกรรมเองนะคะที่สตาร์ทอัพนำมาเข้ามานะคะเราก็กำลังดำเนินการอยู่ในลักษณะของการที่จะ matching to market ให้กับสตาร์ทอัพแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายของสตาร์ทอัพนะคะได้พบกันแล้วก็ได้หารือได้เจรจาธุรกิจกันนะคะซึ่งจะเกิดการต่อยอด ความการดำเนินงานร่วมกันนะคะโดยใช้เทคโนโลยีของสตาร์ทอัพที่มีนะคะมาตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรมนะคะค่ะซึ่งตรงนี้เราคิดว่าเป็นการ shortcut นะคะให้ภาคอุตสาหกรรมนะคะในโดยเฉพาะที่เป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมได้เทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะที่ตอบโจทย์ธุรกิจของเขานะคะทำให้ธุรกิจของเขานะคะเติบโตต่อไปในอนาคตค่ะ ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างมาสัก2สตาร์ทอัพนะคะก็เป็นสตาร์ทอัพทางด้านทำทางด้านระบบบริหารจัดการบำบัดน้ำเสียนะคะซึ่งระบบบริหารจัดการบำบัดน้ำเสียเนี่ยเราจะพบว่าในภาคอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมในกลุ่มไหนโดยเฉพาะกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยนะคะจะมีการ ทิ้งน้ำนะคะซึ่งน้ำที่ผ่านกระบวนการผลิตมาจากภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องเวลาถูกทิ้งออกไปเนี่ยนะคะจะต้องผ่านมาตรฐานนะคะของกรมควบคุมมลพิษกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะซึ่งการบำบัดน้ำเสียเนี่ยมันจะควบคู่มากับค่าพลังงานนะคะที่บริษัทนะคะจะต้องจ่ายออกไปนะคะซึ่งเดือนหนึ่งก็เป็นหลักหลายหลายบาทอยู่นะคะซึ่งตัวสตาร์ทอัพตัวนี้ค่ะที่เขามี solution เนี่ยเขาทำงานร่วมกับมหาลัยหลายๆมหาลัยนะคะแล้วก็ นำ solution เนี่ยเข้ามานะคะเป็น solution ที่ใช้ลักษณะเอนไซม์นะคะเข้ามาบำบัดน้ำเสียมันสามารถลดพลังงานแล้วก็ลดค่าไฟให้กับสถานประกอบการเนี่ยมากกว่า 20% เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่เราคิดว่าเหมาะสมกับในภาคอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะก็จะเป็นสตาร์ทอัพที่ทำทางด้าน ทำแพลตฟอร์มทางด้านการจัดซื้อสามารถลด cost ของการจัดซื้อนะคะทำให้ต้นทุนการจัดซื้อ operate ทั้งหมดนะคะ ลดลงนะคะอย่างมีนัยสำคัญนะคะมากกว่า 30% นะคะแล้วก็ ความรวดเร็วของงานนะคะเพิ่มขึ้นสูงมากนะคะทำให้เรามองว่าเทคโนโลยีเหล่านี้หรือว่านวัตกรรมเหล่านี้มันมีประโยชน์กับภาคอุตสาหกรรมซึ่งเราก็เลยนำมา matching to market กับภาคอุตสาหกรรมที่จะดำเนินการต่อไปนี้ค่ะ ตัวปัจจัยที่ทำให้ ผลักดันให้ประเทศไทยเป็นประเทศนวัตกรรมนะคะก็คืออย่างปัจจัยที่ทาง NIA นะคะพยายามขับเคลื่อนอยู่นะคะก็คือหนึ่งในปัจจัยหลักก็คือว่า NIA นะคะพยายามดึงเครือข่ายพันธมิตรนะคะเข้ามาเป็นเครือข่ายในการที่จะผลักดันขับเคลื่อนนวัตกรรมไปด้วยกันนะคะเพราะว่าการขับเคลื่อนนวัตกรรมโดยเฉพาะในระดับประเทศนะคะไม่สามารถทำได้ด้วยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะคะมันจะต้องทำกันเป็นภาคีเครือข่ายนะคะในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนนวัตกรรมนะคะของทุกภาคส่วนนะคะจะต้องร่วมกันและร่วมมือกันนะคะในการขับเคลื่อนนวัตกรรมในระดับประเทศนะคะไปด้วยกันนะคะมันจะต้องเดินไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งทาง NIA นะคะก็มีการจัดทำ MOU นะคะกับหน่วยงานทั้งหลายเหล่านี้นะคะเป็นหลักสิบหลายๆสิบหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะหนึ่งในนั้นก็คือมีสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเองนะคะซึ่งเป็นฟันเฟืองหลักในการขับเคลื่อนนวัตกรรมของภาคอุตสาหกรรมนะคะซึ่งยังมีหน่วยงานอื่นๆอีกนะคะที่ทาง NIA นะได้ดึงเข้ามาเป็นภาคีหลักในการที่จะขับเคลื่อนประเทศไปสู่การเป็นประเทศนวัตกรรม ทางสภาอุตสาหกรรมนะคะก็รู้สึกยินดีนะคะเป็นอย่างมากนะคะที่เป็นหนึ่งในเครือข่ายที่ทาง NIA นะคะนึกถึงนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือในการที่จะ MOU แล้วก็ผลักดันขับเคลื่อนประเทศไปสู่ประเทศนวัตกรรมนะคะทางสภาอุตสาหกรรมเองนะคะก็มีนโยบายนะคะในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมนะคะด้วยการใช้ เทคโนโลยีและนวัตกรรมอยู่แล้วนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะตอนแรกนะคะก็คือทางเรานะคะมีการขับเคลื่อน มูลนิธิกองทุนนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมนะคะซึ่งเป็นมูลนิธิที่จะเป็น อีกหน่วยหนึ่งนะคะที่แบ่งเบาจาก NIA นะคะเป็น funding agency เหมือนกันนะคะในการที่จะให้งบประมาณ SME นะคะในการที่จะใช้ในการที่จะพัฒนานวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตต่อไปนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราคิดว่าเราก็น่าจะได้ร่วมมือกับ NIA ต่อไปในอนาคตเพราะว่าฐานของ NIA ก็จะมีการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมเหล่านี้มาในระดับหนึ่งแล้วนะคะค่ะอาจจะเป็นการต่อยอดจากฐานของ NIA หรือว่าฐานของสมาชิกสภาอุตสาหกรรมเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะมันจะเป็นลักษณะของการทำงานในลักษณะของคู่ขนานนะคะซึ่งช่วยขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมให้เติบโตต่อไปอะค่ะ